เลี้ยงนะครับ เป็นการจัดเลี้ยงกลุ่มย่อยๆสัมมนา มามาทานอาหารที่นี่แล้วก็มาพักด้วยฮะแล้วก็จะมีเนี่ยหมด โปรเจคเตอร์ ครบหมดฮะมีคาราโอเกะในนี้ก็มีนะฮะ ท่านเนี่ยประมาณสามยี่สิบยี่สิบถึงยี่สิบห้าท่านครับเนี่ยนั่งหลวมๆสบายๆฮะติดแอร์สองตัว นะครับวันนี้เมนูแนะนำ นะฮะลูกค้าก็สั่งปลาบึกผัดฉ่านะฮะ
อ่าครับ
นี่ปลาบึกผัดฉ่าฮะดูหน้าตานะครับน่ากินครับ
ครับ เดี๋ยวอนุญาต
เอ่อเป็นอาหารแนะนำของเรา
ที่นี่มีครับเนี่ย
ที่นี่ไม่มีครับแต่ว่าเราสั่งสั่งมาครับจากตลาดไทยบ้าง
เราสั่งมา อ๋อ
นะฮะแต่เราก็จะมีสต็อกไว้ให้ลูกค้า
ครับผม
นะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเรานะฮะ
ลูกค้า walk in มาได้ทานตลอด
ต้องผัดฉ่าเลยแล้วก็ หมูป่าผัดเผ็ดเงี้ยฮะของเราจะเป็นอาหารกับแกล้มเน้นๆตอนนี้ก็คือปลาปลา
นะครับ ครับอะไรครับพี่
อ่าปลาทับทิมนึ่งมะนาว
โอ้โห
นะครับเนี่ยนี่สุดยอดนะฮะ
อย่างนี้ตัวใหญ่มากครับพี่
อร่อยมากฮะ ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ฮะผมก็จะเลือกไซส์เป็นปลาน้ำจืดที่แม่น้ำนครนายกเลี้ยงกระชังนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อ
ใต้เขื่อนลงมานะฮะเป็นน้ำสะอาดแล้วปลานี่
อืม
สุขภาพดีฮะไม่มีโรคไม่มีอะไร
เรามีเชฟของเราตลอดเวลานะ
เชฟเชฟสำเริงเตรียมพร้อมตลอดอันนี้ต้มยำกุ้งนะฮะ
นะครับ ต้มยำกุ้ง
อ่าอันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะฮะ
ครับ
อ่า ครับอันนี้ก็เมนูแนะนำเด็ดอีกอย่างหนึ่ง
กุ้งเป็นกุ้งจากที่ไหนครับ
กุ้งจากอ่า
แม่น้ำ
ไม่ไม่ฮะอันนี้เขาจะเป็นกุ้งเล็กฮะกุ้งกุ้งขาวฮะ
อ๋อครับผม
กุ้งคล้ายๆแชบ๊วยฮะ
ครับผม
กุ้งขาว
ครับ
อันนี้ต้มจืด
ต้มจืด
ต้มจืดสลาย
นะใครที่ไม่ทานเผ็ด
ต้ม อ่าไม่ทานเผ็ดเราก็จะมีลักษณะอย่างนี้
ครับ
ครับนะฮะตัวนี้มีสามเมนูที่แนะนำอยู่นะ
นี่ลูกค้าสั่งมาสามเมนูก็มี
สามเมนู
ก็มีผัด
ผัดฉ่าปลาบึก
ผัดชาปลาบึก
ต้มยำกุ้งอ่าแล้วก็ต้มจืดอ่าแล้วก็
ต้มยำกุ้ง ต้มต้มจืดแล้วก็
อ่าแล้วก็ปลากระพงเออปลา
ปลากระพง ปลา
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับ
ครับผม
โอ้โหตัวใหญ่จังครับพี่
อันนี้ไซส์แปดเก้าขีดนะฮะ
เหรอฮะอย่างอย่างนี้จานเท่าไหร่พี่ออส
ครับ อ่าอันนี้เราคิดลูกค้าทั่วไปร้อยแปดสิบบาทนะ
ร้อยแปดสิบบาท
ครับผม
อ๋อ ไม่แพงนะพี่นะ
ไม่แพงครับถ้ากรุงเทพก็สองร้อยห้าสิบใช่ครับแต่ที่นี่คือวัตถุดิบของเราเองฮะ
น่าจะประมาณสักสามร้อย <laughs> ตัวมันใหญ่ นะอ๋อราคากันเอง
ไม่ได้คิดอะไร แรงๆนะฮะเพราะเรารีสอร์ทเล็กๆจุดจุด
นะ ครับผมแล้วนี่น้ำแหลมเนี่ย
อ๋ออันนี้น้ำข้าวโพดนะฮะเขาลูกค้ามาเอง
ของลูกค้าเองนะครับ <laughs> นะครับห้องนี้มีอะไรบ้างนะขออีกรอบมาพี่พี่ออย
น้ำข้าวโพดน้ำข้าวโพด ก็มีชุดคาราโอเกะร้องเบาๆนะฮะแล้วก็มีโปรเจคเตอร์นะฮะโปรเจคเตอร์ไว้ไว้
ชุดคาราโอเกะเบาๆโปรเจคเตอร์
present งานใครนะฮะเราก็
อ่ ครับ
นี่ฮะ
มีแอร์เย็นฉ่ำให้สองตัว
แอร์สองตัวนะฮะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเปิดตัวเดียวเพราะหนาว
ลำโพงชัดเจนไมโครโฟน
ไมโครโฟนโอเคเลยฮะอันนี้
นะครับ
นะฮะโซเคนดีวีดี
โอเค ดีวีดี
ร้องเพลงคาราโอเกะได้ฮะ
อ๋อแล้วใช้เวลาเท่าไหร่พี่
ก็
หมายถึงให้ให้เขากี่ชั่วโมงหรือว่ายังไง
อ๋ออันนี้นะฮะก็ คือคือคือเหมากันนะฮะหมายถึงว่าห้องแล้วก็คุยราคากันไม่ไม่ลงตัว
อ๋อ
บางทีก็ขอมาสามชั่วโมงสักห้าร้อยทานด้วยอะไรด้วยร้องเพลงด้วย บางทีก็เป็นพันบ้าง
อ๋อ แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ฮะแล้วแต่
แล้วแต่กรณีนะครับ
ครับผมไม่แรงฮะไม่แรงอย่างที่คิด
อ่ากันเอง
กันเองฮะถูกใจเดี๋ยวฟรี
ดูแลเหมือนเหมือนญาติมิตรอ่า
ถูกใจเดี๋ยวให้ร้องฟรี
อ่า
ขอให้สั่งอาหารทานกันอย่างนี้ฮะโอเคเลยฮะ
ครับผม
นะ
บรรยากาศนะ
ครับนี่ในห้อง
นี่อันนี้เรียกว่าห้องอะไรครับพี่ออส
อ่าเป็น คือ แหมเรียกไม่ถูกไม่มีฮะเป็นเป็นห้องที่ว่าติดแอร์ฮะยามกลางวันร้อนๆเนี่ยเราก็
มีชื่อห้องไหม อ๋อ
มาดูโทรทัศน์หรือดูเน็ตผ่านทางนี้ได้เลยครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็ดูเน็ตผ่าน
ดูดูโทรทัศน์ได้ครับมีกล่องโทรทัศน์
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ตัวนี้
โปรเจคเตอร์ถ่ายได้เลยครับ
อ๋อมีโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับถ้ามีงาน
อ่า
present ได้เลย
ครับอย่างนี้ก็คือเราสามารถชมวิวข้างนอก
ครับ ครับนี่คือเราจัดไว้ให้
แล้ว จัดไว้ให้เป็นส่วนตัว
อ๋อ
นี่ฮะลักษณะนี้
ห้าร้อยนี่ไม่แพงนะพี่ออสนะ
เฉพาะค่าห้อง
เฉพาะค่าห้องนะอ่า
ติดแอร์คือหมู่คณะใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ
หัวหน้าใหญ่
ครับสองสามคนเราก็คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ถูก
<laughs>
แต่ถ้าคณะใหญ่ๆมาเงี้ยเออคิดคิดได้เป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยเออ
โอเคครับ ก็
อ่า
พี่ออสของเรามีเมนูอะไรบ้างที่ที่ฮิตฮิตที่นี่เลย
อ๋อก็มีต้มขาหมูนะฮะขาหมู
ขาหมูเยอรมันใช่ไหม
ที่ไม่ไม่ฮะขาหมูธรรมดาเนี่ยเป็นมันมันโถก็มีถ้าเราเดี๋ยวไปซื้อให้
อ๋อ
แต่เราต้มเองฮะขาหมู
อ๋อ ครับ
ที่เด็ดๆก็มีกุ้งแช่น้ำปลาที่นี่นะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ครับ
ผัดชาปลาบึก
ครับ
ผัดชาหมูป่าหรือผัดเผ็ดหมูป่านะฮะที่ขึ้นชื่อแล้วก็ต้ม ต้มอ่ายาตุ๋นยาจีนกระดูกหมูอ่อนเนี่ย
อ๋อ
บรรดาคนสูงวัยเขาชอบมาทานกัน